รักษาพระมารดา รักษาคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ รักษาพระแม่ธรณี รักษาพระแม่คงคา รักษาแม่เพิง รักษาพระพาย รักษาแม่พระโพธิ์ศพ รักษาอิราชากตา รักษาติหังโตโตโลตินังปีสัมลาโลปุสปุโสมานะเรธาโทภาสัมสัมวิธาเดปะกะพุทธัมวาคาวาโทโนมะมะวาอวิสุนุสานุติปุตตะกะโมระเพปุตตังตนะกะโมระเพตนังอติกาเยกายายายะเทวดังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายะมาราชาโน ทเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรังสุกโต นะโมพุทธายะ ชินะปัญจราปิตังมังราคาตุสัพพทา ชินะปัญจราปิตังมังราคาตุสัพพทา ชินะปัญจราปริตังมังราคาตุสัพพทา โอมปลุกมหาปลุกจะปลุกเลขปลุกยันต์ปลุกว่านปลุกยาปลุกมนต์คาถาอักขระบาลีทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ ปลุกทั้งนาจะปลุกทั้งโม อิติปิโส นะโมพุทธายะ อิติปิโส วิเศษเทวตนาเม อิเมนาวัตตังโส อิอิอิโสตังพุทธาปิติ นามานานะกอนะกะกอโนอนากะหูมิอมิมหิตุตังตุนาพุทธังโสอนาสังวิโรปุสะโบภาภาปุสะโบโล สุวิสังอสังวุฒปุกยาปาทิมาสังอังโกอปาอปามาจุปานามาปะทานะโมพุทธายะ นามาปะทาอายตัญจากโรธาวิตาตัญจะปิตัญจะสุวิตัญจะสุวายิตัญจะสุเลขิตัจฉิตัญจะกะโรธานามาปะทาติทัตตะคานิสสนาปฏิคายานามาปะทาพุทโธพุทธังนากันตังอลังพุทโธนะโมพุทธายะ อุทังอัตโทโทอุทังอัจยัตปิดปิดนะโมพุทธายะ นามาปะทาจะภะกาสะพุทธพุทธพุทเทพุทโธพุทธังอรังพุทโธอิติปิโสภควา นะโมพุทธายะ นามาปะทาจะภะกาสะสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติมาอาอุปโตเมตังปราชีวินังสุกโตจุติติตาเมตังนิพพานังสุกโตจุติเวทัสสะกุกุสาทเวทยาสตาตสายาทัสสาติกุกุทิสสากุตอุพุทธกุนะโมพุทธายะ นามาปะทาจะภะกาสะโมภะสสสะวิเตภะนะโมพุทธายะ ละสันตังอสังวิโรปุสะภุพานาชาริติมานิมามาเมตตาจิตตังปิยังมามาเตชะสุเนมาปุจนาวิเวเมตตาคุณัง อะระหังเมตตานะสิวังพรหมา มะอะอุนะสิวังพรหมา มะอะอุนะสิวังพรหมา มะอะอุนะโมพุทโธโสภควาอิติปินะโมปุญญลิติติปิโสภควาสุกโตอะระหังโสปีติอิอิติปิโสวิเสเสเทวทนาเมอิเมนาวัตตังโสอิอิอิโสตังพุทธาปีติเอโอมกะเลิกเลิกบาดาลตัวกูชื่อหนุมานตากูดังดังแสงแม่อาทิตย์ฤทธิ์กูยังพันอะไรคมฝันฟ้างกูบอกไม่ลงแสงก็วนฝ่อไม่รันแสนดาบฟันกูบอกไม่เข้าโอมปู่เจ้าสมิงพรายโอมมาสี่คนแห่หน้าห้าคนแห่หลัง ทายะโสนะโมพุทธายะอิติพันธะโลมาจะภะกษัตริย์โตโสโตโตโสเพชรคงคงซ้ายเพชรคงคงหน้าเพชรคงลงหลังเพชรดังเพชรเด่นโอมพระฤาษีกัสสปะมาจึงมาจะชุบตัวพญาหนุมานแสนวันเห็นฝักหักแสนหอกปากหอกกระเยินแสนมันเดินมาตีกูบอกมีแตกแสนปืนแทรกมายิงกูบอกไม่เข้าโอมพระฤาษีกัสสปะจึงให้กูคงเพชรอมเพชรชัดสาป่าราคงองค์พงเผาเท่าทุรีคงกระพันชาตีสวาหะหนุมานกุขีติมหานุมานะนะสังตตังอิทธิฤทธิอิสวาสุสุสวาอีพุทธาปีติเอ นะโมพุทธายะ นามาปะทาจะภะกะสะพยกะสะเนหะกันหานามาปะทานะโมพุทธายะ นามาปะทากะระมะทากิริมิถิกุกุรุมุถุเกเรเมเถนะโมพุทธายะ นามาปะทาจินดามณีปิยังมันตังยาทังสังโกมังอุปาสันติเนงมตาปิตาวะอุสถังโพโบตัญจาระตวะมังโนโตตีปังกาเรเทโวสุโบเทกินติเทโวยสกโกปจันนมิกิเนวตตาปิยังกตังสารีปุตโตภวันโตเมเสทิลพังชนานะเยมณิจินดาปิยังจตนังสเปตนาภูจนาปิยังมามา โอม ฤาชานัง มหาฤาชานัง ฤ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  โยคี อีลอ มะ มา มะ มา เย มา มะ มา มะ มา ฤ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  ชิวหา มธุรัง วาจัง ชิวหาวาจันติ พุสสิตวาจา สุนทรัง ปยเย วะชิยันตุนา นะโมพุทธายะ นะมะ ปะทานะตันโต นะโมตันติ ตันติ ตันโต นะโมตันตันโจ พุทธเจ้าจงมาเป็นหนังมังสัง ธรรมเจ้าจงมาเป็นเนื้อ อัฐิพระสังฆเจ้าจงมาเป็นกระดูก ตีเพชรคงคง อิสวา สุสุสวา อีพุทธาปีติ อีพระพุทธังพระเจ้าคงหนัง พระธัมมังพระเจ้าคงเนื้อ พระสังฆังพระเจ้าคงกระดูก อมเพชรคงคง คงเนื้อคงหนังคงกระดูก สารพัดคงคง อิสวา สุสุสวา อีพุทธาปีติ อี ณ ทรงข้างใน ณ ทรงฟ้าหมดดิน พุทธทรงศีล ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพานวินาศสันติ เอพุทธานุภาเวนะ เอธัมมานุภาเวนะ เอสังฆานุภาเวนะ อสังวิสโร ปุสะปุสังวิโร ปุสะปุพะ อสังวิสโร ปุสะปุพะ